ชาวเน็ตเชียร์ให้เธอคนนี้เล่นบทเทนเตงโมนิดาในละครที่ยังถ่ายไม่จบ เป็นเรื่องเศร้าที่เกิดขึ้นในวงการบันเทิง หลังจากที่นักแสดงสาวเตงโมนิดา เกิดอุบัติเหตุพลัดตกเรือสปีดโบ๊ทกลางแม่น้ำเจ้าพระยา ช่วงใต้สะพานพระรามเจ็ดท่าเรือพิบูลสงคราม นำมาสู่การสูญเสียดารามากฝีมืออีกคนหนึ่งของวงการ สำหรับละครเรื่องสุดท้ายของเตงโมที่ยังถ่ายไม่จบคือเรื่องคุณชายละครตระกูลเรือนของช่องวันสามสิบเอ็ด ร่วมกับนักแสดงมากฝีมืออาทิแท่งศักดิ์สิทธิ์และป๊อปปิยธิดา ที่ได้ fitting ไปเมื่อไม่นานก่อนที่เตงโมจะเสียชีวิตและล่าสุดมีหลายๆคนมองว่า หากได้น้องสาวคนสนิทอย่างโมอามีนามาเล่นเท่นคงจะดีไม่น้อย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขึ้นอยู่ที่ตัวของผู้จัดละครและโมอามีนาด้วย ที่สำคัญตอนนี้เธอนั้นยังเป็นนักแสดงในสังกัดของช่องเจ็ดอยู่ค่ะ